สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ มาดูกันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน พลังงานของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ขอพลังงานชาวราศีเมถุน King of Cups เชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกของ ของความเหมือนกับว่า ใจเย็นมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความลังเล อาจจะมีความคิดมากบางอย่าง อาจจะกำลังตัดสินใจครุ่นคิดอะไรบางอย่างกับตัวเอง หรือคุณอาจจะฝัน หรือว่ารู้สึกอะไรบางสิ่ง เชื่อในอารมณ์สุนทรีของคุณ เหมือนบางสิ่งกำลังบอกให้คุณเชื่อในตามหาความสุขของคุณนะ ตามหาความสงบของตัวคุณเอง ใจเย็นไว้ในสิ่งที่คุณรอ คุณเป็นพลังงานแห่งลม แต่คุณได้ energy ของความเป็นธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นใจเย็นในช่วงนี้ หาความเบาสบาย หาความเย็นให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยล้า คุณอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรอในการตัดสินใจ ต้องรอในการที่จะตัดสินใจหรือทบทวนในสิ่งนั้น หรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งนั้น หรือว่าคุณกำลังตกหลุมรักรู้สึกพิเศษความรักกับใครอยู่หรือเปล่า ชาวราศีเมถุน <laughs> ว้าว สามเหรียญ แล้วก็ราชาดาบออกมาแล้ว นี่คือตัวตนของคุณพลังงานแห่งลมดิน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณวางแผนแล้ว มั่นใจคือคุณทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเองได้ถ่องแท้แล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ว่าคุณจะ ว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง ว่าคุณจะทำยังไง วางแผนยังไง วางแผนสำรองยังไง โฟกัสในสิ่งที่คุณทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะต้องทำอะไร ราชาดาบ คุณคือผู้ทรงอิทธิพลในเรื่องของการคิดการวางแผนนะคะ แล้วก็เอ่อมั่นใจใน ใน ใน ในตัวตนของคุณ นี่คือคุณนะคะ คุณเป็นสัญญาณของ คือคุณอาจจะเป็นลมที่มีพลังแห่งน้ำเข้ามาเป็นอีกครึ่งหนึ่งหรือลม เข้ามาเป็นพลังงานอีกดินอีกครึ่งหนึ่งนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสตัดสินใจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณคุณในการตัดสินใจ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเมื่อคุณวิเคราะห์คุณวางแผนแล้วคุณพร้อมที่จะสู้ลุยแล้วรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จตั้งใจในวันนี้ความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นกับคุณผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ที่คุณโฟกัสอยู่ที่คุณมั่นใจว่าฉันจะต้องเป็นเป็นแบบนี้แหละนี่คือโครงสร้างชีวิตของฉันความฝันของฉันบ้านรถการแต่งงานครอบครัวสุขภาพอยู่ที่คุณ เหมือนบางสิ่งต้องบอกให้คุณชะลอใจเย็นนะปล่อยวางกับสิ่งที่คุณวางแผนแล้วก็ทำตามความฝันของคุณให้ได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีพลังงานในในเรื่องของอะไรก็ตามแต่คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงสู่ในทิศทางของความสำเร็จที่เกิดขึ้น นี่คือ passion นี่ความหลงไหลคุณมีความหลงไหลในความสำเร็จคุณมีความหลงไหลในเรื่องของการเงินอยากที่จะให้ชีวิตที่เติบโตเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรคุณรู้ว่าคุณเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองคุณโฟกัสคุณตั้งใจคุณคุณเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็ มั่นใจว่าคุณต้องทำได้ คุณทำได้แน่นอนชาวราศีเมถุน คือความคิดสร้างสรรค์และไอเดียโปรเจกต์งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณมีพลังด้วยและจะทำให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จแบบโอ้โหเติบโตมากๆเลย เรียกได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็กำลังจะเติบโต ได้ตำแหน่งใหม่ได้งานใหม่ด้วยด้วยด้วยความสามารถด้วย personal ของคุณด้วย performance เหมือนกับว่าประสบการณ์ การตั้งใจไอเดียสมมติว่าคุณออกแบบโครงสร้างของโปรเจกต์งานนี้มีไอเดียมีเอกลักษณ์ในตัวเองแล้วก็ มันสวยงามมันมีเอกลักษณ์มันถูก อ่ามันถูกใจโดนใจกับผู้ว่าจ้างคุณก็ได้โปรเจกต์ใหญ่นั้นมานะคะเรียกได้ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำด้วยจากความสามารถของคุณจริงๆนะคะได้ตำแหน่งการงานได้การเติบโตขยับขยายบางอย่างที่เราจะเกิดขึ้นแล้วก็ รอคอยความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยบางท่านชาวราศีเมถุนก็รอคอยการแต่งงานมั่นหมายนะคะคอมมิตเมนต์หรือว่าได้พบเจอเนื้อคู่ คุณกำลังได้พบเจอสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณรู้สึก ว่าจะให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ มีบางอย่างที่เป็นข้างในตัวตนของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่คุณเคารพนับถือ ท่านนั้นดูแลปกป้องนะคะแล้วก็ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใน higher self ของคุณสัญชาตญาณในตัวตนของคุณนี่คือเด็กถือดาบการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการได้รับข้อความการติดต่อการได้รับข่าวดีความจริงความกระจ่างบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นการติดต่อสื่อสารหรือว่าอะไรบางสิ่งที่คุณรอเอ๊ะจะได้ข่าวดีจะได้ยินข่าวดีนั้นไหมคุณจะได้รับการติดต่อ สองเหรียญเกิดขึ้น balance นะคะ สมดุล คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณแล้ว มีสิ่งที่คุณตัดสินใจ มีสิ่งที่คุณจะต้องเดินหน้าไปต่อ มันเหมือนมีบางอย่างที่คุณจะต้องแบบ คือคุณต้องแบบกัดฟันไปให้ได้ control ให้ได้ คุณสามารถ control ได้ คุณสามารถจัดการได้ คุณเอาอยู่ จงมั่นใจในความสามารถของคุณ แต่ถ้ารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความคิดเยอะ หรือว่าคุณอาจจะเหนื่อยช่วงนี้แน่นอนค่ะ นั่นคือสัญญาณบางอย่างที่คุณจะต้องปรับในเรื่องราวของสุขภาพ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น จิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าอากงอากาศเปลี่ยนนะคะ เป็นไข้วงไข้หวัดแบบนี้ ดูแลสุขภาพด้วย สองไม้เท้า นี่คือสองเหรียญสองไม้เท้าพลังงาน สิบเอ็ด สิบเอ็ด แรงดึงดูด Soul Connection พลังงานแห่งจักรวาล เรียกได้ว่าคุณคุณเดินทางสิ่งที่ถูกต้อง คุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน คุณรู้ว่าความสำเร็จของคุณคืออะไร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังผลักดันให้คุณตัดสินใจในในทางสว่างในชีวิต คุณกำลังโยกย้ายไปสู่อนาคตที่ดีกว่า คุณกำลังเดินเข้าไปสู่อนาคตแห่งความสำเร็จการงาน ความรัก แล้วก็เงินที่จะตามมา คุณกำลังต่อยอดสู่ความสำเร็จ คุณกำลังใช้ความสามารถของคุณ ไอเดียของคุณ ความสามารถของคุณล้วนๆเลย แล้วก็ความคิดการวิเคราะห์ของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ นี่คืออนาคตแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังก้าวไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่า ดีกว่าเดิม อยู่ที่คุณตัดสินใจ คือเราอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้ว เราอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้ว เราทำสิ่งนั้น เราเดินทางไปตรงนั้น เราทำตรงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางแน่นอน คุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายแน่นอน แต่เกณฑ์การโยกย้ายการเดินทางก็คือการเริ่มต้นในจุดใหม่ที่คุณจะได้ท้าทายสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เมื่อประตูเปิดแล้ว คุณท้าทายตัวเองแล้ว คุณจะได้รับชัยชนะ นี่คือหนึ่งดาบ ชัยชนะการตัดสินใจชีวิตที่จะถูกเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่ดีกว่า อยู่ที่คุณตัดสินใจ เมื่อคุณพร้อมจะลุยความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณแน่นอน เพราะคุณเด็ดเดี่ยว คุณโฉบเฉี่ยว คุณมั่นใจ คุณมีความพร้อม คุณลงทุนในตัวเอง ลงทุนความรู้ เชื่อในสิ่งที่คุณอยากที่จะเป็น เชื่อในความฝันของคุณ เชื่อในโครงสร้างที่คุณวางแผนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะต้องเป็นแบบนี้ไปอย่างนี้ ปีนี้คุณจะต้องทำแบบนี้ ปีหน้าคุณจะต้องทำแบบนั้น มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะได้จะได้วางแผนทำบางอย่างในการลงทุนกับตัวเองนะคะ ออกมาทำโปรเจกต์กับตัวเอง ออกมาทำงานตัวเอง ออกมาทำธุรกิจกิจการเล็กๆของตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัว สิ่งใหม่หนทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีกำลังมา ความรักกำลังมา คู่รักกำลังมา งาน wedding งานแต่งงานจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นที่คุณ นี่คือหนึ่งถ้วยแล้วก็ The Empress เหมือนบางอย่างอีกไม่นานนี้นะคะ อาจจะเป็นในช่วง สองสาม เดือนนี้คุณจะได้ตัดสินใจหรือว่าได้รับการติดต่ออะไรบางอย่าง หรือว่าการโยกย้ายอะไรบางสิ่ง ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนคิดถึงคุณแปดดาบ เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตระหนักและตื่นรู้ในตัวเอง มุมมองของการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Divine Feminine แล้วก็ Divine Masculine ที่เกิดขึ้น คู่บุญบารมีกำลังมาหาคุณ จงมั่นใจในตัวเอง อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ไปต่อให้ได้กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ ชีวิต ชีวิตใหม่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะคะ ขั้น step ต่อไปของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้คุณได้ท้าทาย การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ ทุกอย่างต้องใช้เวลา อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วง สอง ปีหลังจากนี้ก็ได้เช่นกันสำหรับบางท่านชาวราศีเมถุน ขอคำตอบของชาวราศีเมถุน Reconsider มันจะมีการพูดคุยการเจรจาการคิดทบทวนอย่างที่บอกค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจลองคิดใหม่ วางแผนใหม่จัดการใหม่ว่าอนาคตสิ่งที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะไปเป็นไปอย่างไร ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ อยู่ในช่วงของการพิจารณาทบทวนการรอคอยโอกาสจังหวะบางอย่าง Recovery การฟื้นฟูนะคะ การฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นความรักการงานหรืออนาคตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิด ขอคำตอบชาวราศีเมถุน No need to worry ไม่ต้องกังวล In the near future ในอนาคตอันใกล้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจ มีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ที่สถานการณ์จะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง คุณจะเห็นแสงสว่าง คุณจะเห็นความชัดเจนในชีวิตของตัวคุณเองว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ไม่ต้องกังวล ชิวๆ สบายๆ เดี๋ยวทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณให้คุณได้ตัดสินใจ เมื่อ timing นั้นเกิดขึ้น ชาวราศีเมถุนวันนี้สวัสดีค่ะ